รู้ไหนคะที่ขกระเป๋าหน่อย this Is yours? <Yeah. S 2> is yours? Yes. t u r s y e e a h h m u c t h i n e กี่บาทอานันราคาติดเท่าไรรถให้ค้าหน่อย5แเขาอยากแกให้เาดูหน่อย เอาถุงว mm ิ hmm. mm ่งออกกันด้วยวิดูเลโอ้โอ้ช็อกเราจะไปดูไปดูกนี้มีอันนั้นไปดูหน่อยดิางสมิสเตอร์แฮอินไซด์อินไซด์มิสเตอร์

ไปไหนแล้วครับไปกดตัง hmm. ค no, yeah. oh. no. oh. ่ะพ no. ี่ล้อของเขาทำได้ไหมใช่ค่ะ้านร้าดไอ้นี่หายามากเลย Extreme อะร้านกาแฟฟตกไล่องเพี่ตรงนี้หรอกาแฟโฟน ไม่พี่พจะเอาเมมเหรอคะใช่พี่เราจะไปดูหน่อยคนละอย่างกันเมมที่เอาใช้เมมระดับเทพ Extreme Pro ใช่เมมระดับเทพนี่พี่พี่เอามาให้ดูหน่อย Extreme สูกค้าอยากซื้อแมมเทปเม,มที่เมื่อวานที่เราซื้อไปอ่ะมันวันสิดเมตกันเหรอพี่